สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บขอต้อนรับเข้าสู่รายการตี
ตีท้าย
ตีท้าย
ท้ายครัว
ครัว
นี่
อืม
วันนี้เราอยู่ที่วัดอะไรครับผม
วัดไผ่เงิน
ไผ่เงินค่ะ
โอ้โหนี่ทำไมฮะมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมเราต้องมาเปิดรายการที่นี่
แขกรับเชิญวันนี้เขาก็เรียกว่ามูจนเป็นเศรษฐีนี
ครับผม
จริง
เขามีธุรกิจใช
มูจนปังใช่ไหม่
แต่เขาดูขัดกับลุคมากนะ
เออ
อืม
ลุคเขาดูเป็นสาวแบบยุคใหม่แต่ว่าจริงๆแล้วเขา
เออเออ อ่า
อืม
มูสุด
ใช่
เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าเขามูขนาดนี้
อืม
เออด
เออแล้วแล้วแล้วสุดถึงขนาดว่าเรียกว่ามีสิ่งพิเศษที่อยู่ที่วัดนี้ด้วย
ี ใช่ใช่
ใช่
ไปเจอเขาเลยไหม
เราไปเลยไหมล่ะ
เขามูตรงไหนอ่ะเราเราตามไปมูกับเขาก่อน
ตรงนู้น
ไปสิ
ได้ไหม
ตรงนู้นตรงนู้น
ไปสิ
ไปไป
ตรงนู้นไปไปไป ต้องบอกเลยว่าวันนี้พวกเราจะ
ไหวไหมคุณ
รวยร้อยล้านพันล้านกันอย่างแน่นอนคุณโอร้อยล้านหรือพันล้าน
พันล้านดีกว่าค่ะ
อาร์ตสองพันล้านพี่สามพันล้าน
แล้ว วันนี้วันนี้เขามีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเผื่อท่านทอน
สุดยอดสุดยอดเลยทีเดียว
วันนี้มีอะไรอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
สาวสวย
สวัสดีจ้า สองสาวสวัสดีคร
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องวุ้นน้องเจนนี่
ับ นี
นี่ไง
่
ทำอะไรกันอยู
ทำมา
่
ไหว้พระ
อ่า
ทำไมถึงมาไหว้ที่นี่อ่ะ
ก็คือ วุ้นเคยมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณมาขอพรอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่แล้ววันหนึ่งอ่ะวุ้นอยากสร้างพระแม่วุ้นก็เลยเหมือนลองถามพี่ที่เขาอยู่ที่นี่กับเจ้าอาวาสที่นี่อะไรเงี้ยว่าได้ไหมแบบว่าอยากจะสร้างมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสร้างพี่ป๋อคือ
อืม เออ ก็คือองค์นี้ใช่ไหมครับ
องค์นี้พระแม่ลักษมีค่ะ
พระแม่ ลักษมี เอ้ยจำได้วุ้นนับถือพระแม่ลักษมีมา
เออ
พี่พี่ไปบ้านวุ้นกี่ครั้งเนี่ยวุ้น
นานมาก
ใช่
ก็จะพูดแต่ถึงแต่พระแม่ลักษมีตลอดเลย
ใช่ ใช่
ก็คือเป็นเป็นองค์ที่คอยอยู่แบบเหมือนเราศรัทธาแล้วเวลาเราขออะไรหรือว่าเราแบบ เหมือนอ่อนแอช่วงไหนอะไรเงี้ยพอนึกถึงเราก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น
เห็นบอกว่าตอนสร้างพระแม่ลักษมีเนี่ย
ค่ะ
อุปสรรคเยอะแยะเลย
อุปสรรคเยอะมากจนท้อแบบคิดว่าแบบเฮ้ยหรือเราไม่มีบุญบารมีพอคือวันที่จะสร้างเนี่ยค่ะประมาณสิบปีที่แล้ววุ้นอยากจะสร้างวุ้นก็ไปประมาณแบบหลายวัดมากอ่ะไม่มีใครให้วุ้นสร้างเลยก็คือมาวัดนี้โดยบังเอิญด้วยเจอคนที่ดูแลวัดแล้วก็เจอท่านแบบ
อ๋อ
เจ้าอาวาสเจ้าคณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคุยกับเขาเขาก็เลยคิดแป๊บหนึ่งแล้วเขาบอกว่าโอเคถ้าเป็นพระแม่ลักษมีเขาให้พอถึงวันที่สร้างจริงๆอ่ะ แขกเรียบร้อยจัดงานเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเรียบร้อยพระแม่ไม่เสร็จก็คือแขนแขนไม่มี วันนั้นแขนไม่มีแต่พิธีทุกอย่างกำลังจะเริ่มภายในอีกสองชั่วโมงแล้วตอนนั้นอ่ะวุ้นรู้ตอนที่วุ้นอยู่บ้านวุ้นอยู่บ้านตอนเจ็ดโมงคือแต่งหน้าทำผมพร้อมไปเรียบร้อยแล้วอ่ะพร้อมมานี่
แต่เขาไม่บอกเราเลยว่าแขนไม่เสร็จ
เอาแล้วเราไม่รู้เหรออัปเดตกันมาก่อนว่า
เขาเขาบอกว่ายังไม่เสร็จนะแต่ว่าทำไปก่อนก็ได้
เออ
เหมือนเหมือนเขาบอกว่าทำพิธีไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาต่อก็ได้
อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกได้เหรอ
นู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว
ก็เลย
<laughs>
เชิญค่ะ
นี่อาจารย์มาแล้ว
พี่มอสพี่มอสสวัสด
จริงว่า
ี
แล้วสร้างไว้ทำไมรู้ป่ะ
เออ
วิญญาณเด็ก
ใช่ที่นี่ที่นี่จะมีวิญญาณเด็กเยอะมากกำลังเล่าอยู่ว่ามีอุปสรรคเยอะมากก่อนจะสร้างใช่ไหม
อ่า
อ่าแขนละ
แล้วแล้วพอเสร็จแขน
แขนไม่เสร็จ
แขนท่าน
แขนไม่เสร็จอาจารย์ที่ที่ที่เราเคารพอะเขาก็บอกว่าไม่ได้เลยมันจะไม่ดีกับเราทุกคนก็บอกว่า
อืม
ยังไม่ใช่วันนี้ ก็เลยขอเลิกอีกวันหนึ่งแล้วก็วันนั้นน่ะทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์จนมาเป็นองค์เนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็สวยมาก
เมื่อก่อนพจน์อานนท์ทำหนังศพเด็กจำได้ไหม
เออ เออ
อืม
ที่เนี้ยเป็นที่ที่ทิ้งศพเด็กทำแท้ง มีข่าวว่าทิ้งศพเด็กพันห้าร้อยศพไงเธอ
อ่าเคยมีข่าว
เนี่ยข้างหลังเนี่ยคือคนที่ทำแท้งเสร็จก็จะเอาศพเด็กอะ
อ๋อ
มาทิ้งไว้อันนี้คือวิ่งทั้งวันเลยนะ
โอ้ เจียวจ้าวไปหมด
แล้วทั้งแล้วคนก็เลยมาสร้างทาเวศไว้
ไม่เสร็จแล้วปุ๊บ
เขาก็สร้าง
เจ้าอาวาสแต่แหละบอกว่าต้องมีคนคุมเด็กอะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ถ้างั้นเขาจะเล่นแต่คนแถวเนี้ยก็จะถูกหวยกันเยอะเนี่ยร้านอาหารแถวเนี้ยก็จะเชื่อว่ามีเด็ก
อืมอืม
เขาก็จะมาขอ
อ๋อเหรอ
นี่แล้วเจนนี่ ศรัทธาพระแม่ลักษมี
จริงๆเจนก็ไหว้ได้ทุกองค์อะนะคะ เพราะว่าเออมันก็เหมือนกับแบบอยู่ที่
อ่า
connect
อืม
การ connect ว่าเราจะ
อืม
connect กับเทพองค์ไหน
แต่ว่าของคุณเนี่ยได้ข่าวว่า connect กับ
ใช่ใช่ใช่เจนเนี่ยเป็นคนแบบไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลยจน
อืมอืมอืม
วันเนี้ยอายุสี่สิบกว่าแล้ว ก็เลยแบบเหมือนรู้สึก
ถึงเวลาพอดี
happening อะ
อ่า
แล้ว
อืม
เข้าใจ
ก็แบบมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับแบบพอมีครอบครัวแล้วอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างพอมันนิ่งๆ แล้วเราได้แบบปฏิบัติธรรมจริงๆ
อืม
มันก็รู้สึกเอง ท่านก็มาสื่อเอง
อุ้ย
อ๋อมาเลยท่านมาเหรอ
จริงเหรอเหตุการณ์ไหนอะเหตุการณ์ไหน
มายังไง
เมื่อปีที่แล้วเจนไป ที่
ทำนะคะ
ถ้ำนาคีก่อน คนที่พาเจนไปเขาก็บอกเออพี่เจนไม่ต้องคิดอะไรมากเลย คิดว่าเดิน hiking เหมือน
อ่า
อืมอืมเออ
ไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ชุดออกกำลังกายเรียบร้อยเลยเดินขึ้นมาแล้วก็ไหว้เศียรแรกอะไรอย่างเงี้ยไหว้
อืมอืม ครับ
มันก็ connect เลยอะ
อุ้ย
พอไหว้แล้วแบบเหมือนแบบหัวเราอะไปแตะหิน
อืม
ก็อยู่เฉยๆน้ำตาไหลโดยแบบไม่รู้ตัว
ไม่มีสาเหตุอ่า
ไม่มีสาเหตุคือแบบเจนก็แบบตายแล้วเกิดอะไรขึ้น เจนก็แบบไม่อยากให้เขาเห็น เพราะว่าอายอ่ะเราไม่อยาก
ไม่เคยเกิด
เออ
ให้เออ
ขึ้น
ตกใจกลัวตกใจใช่
มันไม่เคยเกิดขึ้นกับเจนเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยแตะเจนนี่แล้วเขาเหมือนเขาสื่อได้เนี่ยเขาก็บอกพี่เจนนี่ไม่เป็นไรนะคะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่เจนนี่มานั่งสมาธิตรงนี้ ก็เดินไปหัวที่สองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็นั่งสมาธิไหว้อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเวลาคนขึ้นไปก็แบบเอ้ยขอเลขขออะไรอย่างเงี้ยเจนก็แบบเจนจะขออะไรเดีย
อืม
ครับ
เจนก็เลยบอกว่าถ้างั้นเจนขอเจนขอพลังกายพลังใจในการที่จะเลี้ยงลูกละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำความดีต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เท่านั้นแหละ ไม่ถึงแบบ ไม่กี่วิเลยอ่ะพี่โอเจนรู้สึกเลยว่าแบบเหมือนมีอะไรแบบวิ่งเข้ามาชนเจนนี่อ่ะ
อุ้ย
แล้วเจนนี่ก็อย่างเงี้ยแบบกำลังจะล้มลงมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วน้องที่ไปด้วยอ่ะเขาก็บอกพี่เจน
มารับไว้เหรอ
ใช่เขาก็รับไว้เขาบอกใจเย็นๆนะพี่พี่นั่งสมาธิดีแล้วก็สวดมนต์ตามที่พี่เคยสวด
เออ
แล้วก็ให้นึกถึงตรรกะทั้งเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าคุณบอก
คืออันเนี้ยเป็นความเชื่อ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นความเชื่อนะเป็นความเหมือนเป็นความศรัทธา
ใช่คือคือ อันนี้เหมือนใช้เล่าเล่าประสบการณ์อะไรเงี้ยคือเจนเองเจนอ่ะก็ไม่เคยแบบไม่รู้
ของไม่เหมือนกันแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองใช่ไหม
ไม่เคย ใช่แล้วก็มัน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 ห่างจากเจนมากแล้วมันไกลตัวเจนแบบมากที่สุดแล้วอ่ะเราก็มาเจอ
อืมอืม
มันก็
อ่าแล้วเรื่องลูกด้วยใช่ไหมเห็นบอกน้องโนราด้วยหรือเปล่า
ใช่พาโนล่าขึ้นไป เจนก็บอกโนล่าลูกหนูลองขึ้นไปดูข้างบนดูนะคะ
อืม
ว่าแบบเออหนูจะอยากนั่งสมาธิไหมหรืออะไรเงี้ยโนล่าเขาสวดมนต์ตั้งแต่สองขวบ
อืม
อืม
โอ้
เขาแบบนำสวดมนต์แม่ตั้งแต่สองขวบ
โอ้โห โอ้
แล้วเขานั่งสมาธิเอง เสร็จปั๊บเขาก็ขึ้นไปนั่งตรงที่เจนน่ะ ไปเมื่อครั้งที่แล้วแล้วที่เจนจะเป็นลมอ่ะแล้วเขาก็นั่งสมาธิแบบนั่งเลยอ่ะนั่งแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
นิ่งมากเลยเหรอ
โดยที่เจนไม่ได้พูด
นั่งอย่างนี้เลยเห
เออ
ใช่
รอนั่งนิ่งๆอย่างเงี้ยเหรอเออ
นั่งนิ่งๆแล้วเจนก็บอกโนล่าลูก เออหนูนั่งสมาธิตรงเนี้ยหนูก็ไหว้พระนะคะได้ค่ะแบบนี้เขาลืมตาขึ้นมาประโยคแรกที่เขาพูดคือมามิขาพาหนูไปหาปู่อือลือหน่อยค่ะ
หู
อืมเขารู้จักได้ไงอ่ะ
ไม่รู้จักซึ่งแบบ
เออคำว่าอือลือโทษทีนะเออ
อือลือซึ่งเด็กสามขวบเจนไม่เคยพูดเลยคำเนี้ยไม่เคยพูดให้ลูกฟังเลยแม้แต่
ไม่เคยพูดให้ฟัง อืม
อืม
คำว่าพญานาคเจนก็หันไปหามิกบอกเดบีอยู่ได้ยินที่ลูกพูดไหม
อืม
อืม
บอกได้ยินบอกก็เลยวันนั้นก็เลยต้องนั่งเรือไปกลางน้ำก็ไปไหว้ปู่อือลือ
อ่า อ่า
ก็เป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้
ไม่บางคนบอกว่าที่เขาบอกว่าเรื่องแบบเนี้ยถ้าไม่เจอกับตัวบางทีเราจะไม่รู้
ไม่รู้สึกไม่รู้
ใช่
ใช่เพราะว่าเรื่อง
อืม
เออ
นี้จริงๆมันก็เหมือนเหมือนวุ้นแหละเกิดขึ้นกับตัววุ้นอะตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ
อืม
เรื่องที่แบบ
เจอเกี่ยวกับพระแม่ลักษมีเนี่ย
วุ้นรู้สึกศรัทธากับพระแม่ลักษมีใช่
อืม
อ่ะเดี๋ยววันนี้เรากราบท่านเนาะว่าเรียงสวยงาม
ช่วยบอกเคล็ดลับการไหว้นิดหนึ่งได้ไหมพี่ยังไม่รู้เลยอ่ะ
เออต้องไหว้อะไร
จริงๆอันนี้บอกเลยนะว่าขอเรื่องงานขอเรื่องธุรกิจแล้วก็ความรักได้
เรากราบท่านก่อนดีกว่า
ไปเลยครับผม
เราขอไหว้พระค่ะก่อนก็ได้
ไป